ตอนนี้เด็กตอนไหนอะ
ในรถพี่เนี่ย
โอ้โห
ไม่ สวัสดีครับ Happy Birthday นะครับมะนาวครับมีความสุขมากๆนะครับ ก็ ไว้ ไปงานแถวใต้ก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะแล้วก็หรือว่าวันไหนหรือว่างๆก็มาหาที่งานได้นะครับผมรักเสมอนะครับเป็นกำลังใจให้เสมอนะครับ ครับ ありがとうございます
หน้าร้านเขาถอยดีกว่า
ชาเหรอ ขอบคุณมาก ซื้อหมูป้าเขาเร็ว
เออฝั่งหน้าร้านเขาว่า
ดีกว่า
ป้าป้ายินดี
นี่ขายไงครับ
ลูกลูกชิ้นทอดเสร็จคือหมดเวลาขึ้นรถตู้นะคะ
ข้าวมาหมดเลยเหรอ อันไหนอร่อยครับ
หมาล่า หมาล่าว่ะ
ร้อนอ่ะ
เอา อย่างละสองเลยครับ
อะไรอีกไหมลูก
ตอนนี้หนึ่ง สิบแล้วก็นี่หนึ่ง
ใจเลย สองสี่
เออไม่ยืนรถเขา ไม่ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
สอง ตัวจริงหล่อมากได้ดูละครน้องเหรอคะ
ค่ะติดตามน้องแต่ด้วยค่ะ
เจ็ดสิบสองใช่ไหมคะ
เออ
แล้วนะคะ เราก็อยู่อยู่กันแถวนี้เหรอหรือเราไปตรงไหน มีตลาดก่อน
ตลาดเกาะลอย
เราไปโดนเกาะเกาะลอย
ตอนที่ตลาดอ่ะ
โทรศัพท์แกพังแล้ว
โอ้ เกาะลอย ไหนอะพวกเราจะไปตรงไหนกัน
น้องหล่อมากเลยอ่ะ ขายหมูเหรอคะ กันไม่เลี้ยงเหรอ
ไม่อะ อยากกินกันเหรอ
กันเลี้ยงก็อย่าง
โอ้ยลูกชิ้นทอดน่ากินเอาไปสั่งแล้ว ระวังรถเขานะครับ
ไปไหนดีล่ะ
ไม่เอาพี่จูนสั่งแล้ว
ไม่ใช่เขาจะขอถ่ายรูป
อ๋ออ๋อได้ครับ ถึงว่าจะสั่งให้
มาแล้ว
ถ่ายรูปกัน
แสง
เดี๋ยวตอนเย็นเราไปเจอกันอีกฮะ
ใช่
ทุกคนเลยเนาะไปครับเยี่ยม
อยู่บ้านหนูไปไม่ได้
ใครไม่ไปต้องไปให้ได้นะ
ทำไมทำไมถึงต้อง
ยอมไปไม่ได้
ทำไมทำทำไมถึงต้องไปให้ได้ มีอะไรพิเศษ
ไม่มีข้าวเหนียวข้างในมีในรถมี
มีแค่ผมพิเศษแล้ว
ใช่ใช่
หนึ่งสองสาม โอเค สวยงาม
พรุ่งนี้ก็ไปกันใช่ไหมอุดรอ่ะเยี่ยมมาก I love you
น้องกันคืนนี้กี่เพลงอะคะ ประมาณกี่เพลงคืนนี้
สิบสองครับ
ฮะ
เป็นวง ร้องเยอะมาก
ขอฟิวเจอร์
วันนี้เหรอ ดูรายการที่เป็นกรรมการ
เต็มอิ่ม
เต็มอิ่ม
อะไรนะ รายการอะไรนะ
รายการอะไรนะที่เป็นกรรมการใช่ ติดตาม ไม่เห็น
กลับมา
เออใช่ เย้เรียบร้อยจัง ยืนเรียบร้อยจัง
ขยับไม่ได้เดี๋ยวหล่น
ใคร ชื่ออะไรนะ
พี่กันลองกิน ทุ่มหนึ่งเหรอ
เวลาเขา
เฮ้ยจำชื่อได้จริงนะ
ใช่อ้อย
เออใช่ใช่ แล้วก็นึกเลย น้ำยี่ห้ออะไรวะ อ้อย ไม่อ้อมอ้อยอ้อม อ้อย สวัสดีครับ คุณแม่อ้อย
ขอบคุณนะคะ ไปแล้วค่ะ
ฮะ
ตักแดดทำไม
อ๋อดำ Happy birthday นะครับ อ้อยครับโสมากนะครับ ขอให้ ลูกสาวมาหาการบ้านนะครับเขียนในการบ้านนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับผมแล้วก็ แล้วก็มีแรงตามศิลปินเยอะๆเยอะๆหมายถึงว่าไม่ใช่ผมตามหลายๆคน ได้ Love you ไอ้นี่มีกี่อันนะที่ติดโทรศัพท์ มีกี่แบบ
อ๋อ ดูพิการ
เขาเรียกว่ากิฟตอก
เปิ้ลไปมากี่วัน สิบหกวัน ย้ายประเทศเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดือนไปใหม่ โห
ไปเดือน ไปเดือนไหน
เดือนเนี้ย ไม่ทำไม่ไปหรอก
ไปไปไป
แล้วก็ปีหน้าไปแคนาดาแล้วกันนะ
ไปไหน
ไปได้ไปไปแคนาดา
ไปดิไปเมื่อไหร่เดือนอะไร
ไม่รู้อ่ะอาจจะแบบ ยังไม่รู้เลย อาจจะแบบ ไปงานอเมริกาก่อนแล้วก็ไปเลยอ่ะเออจะได้ไม่ต้องเสียเที่ยว
สบายสบายไปสบายแล้วไปต่อปะ
ป้าไปสบายคนเดียวเลย ไม่ไปกับป้าหรอก ป้าไปคนเดียวเลยสบาย
เอาฉันพูดภาษาอังกฤษไม่เป็น
ทำอะไรอ๋อ
แกติ๊กเกอร์
เดี๋ยววะเจอตรงท้าย
นี่มันไม่หกนะไปนะ
เฮ้ย
เอออวดอวดอวด
น้ำไม่มีนะ
อันนี้ ไม่มีน้ำ
มีจ้ะ
เออ
ที่ซื้อมาจากอเมริกาจ้ะไหมอ่ะ
ว้า
ว้าว
มันไม่ซื้อมาฝากในห้อง
ในของฝาก
นี่ดูก็ไม่ขึ้นนะ
เพราะอะไรไม่มีน้ำ
เพราะไม่มีน้
แม่มันต้องหมุนก่อนนี่
แต่เทให้ดูก่อนมีน้ำจริงเปล่า
นี่
เอ้ย
โอ้ยนมชมพู
เห็นไหมล่ะ
ไม่ใช่น้องชมพู
การฝากซื้อหน่อยดิ ฝากซื้อหน่อย
ฝากซื้อที่อเมริกา ผมต้องไปวีได้นะ
ไปละห้าหมื่นเอาเลย
ไป เจอกันที่อะไรวะงาน
ซื้อฝาก
ที่ตา
อะไรนะ
ว้าวว่า
ลีลา
ที่ตาลีลาครับผม
วาวาบางใหญ่
ถ่ายรูปรวมขึ้นหนึ่งรูปมา
อ่าถ่ายรูปรวม
อ่าอ่าใครก็ใครเซลฟี่
ต้องไทยเลนวายอ่ะ
ค่ะ
มา ต้องหนูอ่ะ อ่ะเข้าพี่กันก็ได้
มาเข้ามาถ่ายรูป
ไหนวะ กันเอามือก็ได้วะ เห็นเปล่าวะ
โอ้
ต้อง
ย
ยังไม่เห็นอาชูแต่มือแล้วกันเออ
ไม่รู้อยู่ไหน
อยู่อยู่นี่อยู่ไม่ได้
อ่าอ่าอ่า
อยู่นี่อยู่นี่
ไม่ต้องขยับ
perfect ขอบคุณครับ
เออ
เห็นเปล่าไม่เห็น
ไม่รู้มองไม่เห็นไม่รู้ชาหรือช็อกโกแลตนะ
เจอกันเจอกัน
ครับ
หยิบผิดเปล่าไม่รู้นะดูเอง
ยังไม่ชาเขียวพอ ไปหมดเลยทุกคนเนี่ย
ใช่ ใครจะไปคะ แจ้งยอดเลยค่ะ
วงวงด้วยวง
บ้า
บอกไม่ไป
พี่กัน
มีน้องเขาอยากถ่ายพี่กันเขาขอ
มีน้อง
ขอถ่ายรูปหน่อยพี่
สวัสดีครับพี่
เข้าไปเลยค่ะ
ขอบคุณครับเซลฟี่ไหมครับ
เซลฟี่ก็ได้ค่ะพี่
ถ่ายให้มาค่ะ
มาผมเซลฟี่ให้
เอาพี่กันถ่ายให้พี่กันถ่ายด้วย
ได้ครับขนาดไหนอะไร
เข้ามาใกล้ๆหน่อยก็ได้ค่ะ
กล้องมันไม่ได้เปิดอ่ะ
ทำไงพี่
อ่ะ ไม่ใช่ค่ะ โอเค
ขอบคุณนะครับ
ไม่ได้ตามไปบาร์ค่ะ
ฮะ
ไม่ได้ตามไปกันสองค่ะพรุ่งนี้เจอกัน
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ไปอุดรเนี่ยเยี่ยม
พี่ค่ะ
ไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับเจอกันนะครับ
เดินทางดีๆค่ะ กัน
เจอกันอีกงานหนึ่งครับบ๊ายบาย
มาระยองบ่อยๆนะเดี๋ยวรออยู่นี่แหละ
ให้เขาจ้างใช่ไหม อาหารปลาเหรอ
อาหารปลา
ขอบคุณครับ
เดินทางปลอดภัยนะ
บาย
เจอกันกันนะ
เดินทางปลอดภัยครับเจอกันอีกงาน
หนูก็เดินทางนะ
รถจะอ่ะ